ทั้งแม่ บางครั้งพ่อก็ทำหน้าที่เป็นแม่ก็มีบางครอบครัว ฉะนั้น คำว่าแม่นี่ เป็น คำที่เป็นคำไทยแท้ คำไทยแท้จะมีคำสั้นๆมีคำเดียวมีพยางค์เดียว พ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้อง เพื่อนฝูง เป็นคำไทยแท้ คำว่าแม่ถือว่า อะไรที่ มีความยิ่งใหญ่ ทางด้านรูปธรรม ทางด้านนามธรรมนี่ ถือว่ายกว่าเป็นแม่ แม่น้ำ แม่แบบ ถือว่า เป็นผู้มีพระคุณที่ ยิ่งใหญ่ การที่พวกเราเป็น ลูกเนี่ยจะตอบแทนคุณ ของพ่อของแม่ได้อย่างไร เพราะว่า มันบางทีถ้าปฏิบัติเป็นรูปธรรม หรือว่าอยู่ใน ครอบครัว เดียวกันเนี่ย การจะมองเห็น ความเป็นบุญคุณนั้นนะยาก การปฏิบัติให้ตอบแทนนั้นยาก แต่ว่าเราก็พยายาม ทำอย่างดีที่สุด เพราะว่า ผู้มี อายุหรือผู้สูงวัยเนี่ยอยู่กับลูกหลาน จนเคยชิน บางครั้งท่านก็มีความเครียด เพราะว่า มันมีปัจจัยหลายอย่างนะทำให้ เกิดความไม่สบายใจ น้อยนักที่ พยายามทำให้ เราเข้าใจ ในเรื่องของ ชีวิตของพ่อแม่ เราก็พยายามดูตัวอย่างว่าพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามาได้เนี่ย ท่านมีความ รู้มีความสามารถและมีความอดทนมีความอดกลั้น ขนาดไหน พอเรามีลูกพอเรามีหลานเราจะรู้ว่าการจะเลี้ยงดูให้ลูก อยู่ในระเบียบวินัยหรือว่าอยู่ใน บรรทัดฐานที่เราต้องการนั้น มัน ยากมาก แต่ว่าบางอย่าง นั้นใช้การสอนแบบการปฏิบัติให้ดู บางครั้งก็ใช้ การสอนแบบจิตวิทยา ก็คือแบบทำให้เป็นตัวอย่างแล้วก็ จะนิ่ง จะไม่พูดซ้ำ อันนี้เป็นจิตวิทยาอย่าง คือถ้าเรา ใช้ขันติ โสรัจจะ อย่าง ละเอียดอ่อนนี่ มันจะเห็น แต่ว่ามันทำได้ยาก แต่ถ้าใครทำได้นั่นคือ จะมองเห็น ว่าการที่จะทำให้ ได้พระคุณ ตามที่เราจะสนองคุณได้นี่ มันละเอียดอ่อนมากๆฉะนั้นเราต้อง ศึกษาจิตใจ ของวัยที่ต่ำกว่าเรา วัยที่สูงกว่าเรา ก็ประคับประคอง ไปให้ได้ นะ พยายามให้กระทบกระทั่งจิตใจทางด้านจิตใจน้อยที่สุด ถึงจะอยู่ ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ ผู้สูงวัยนี่ มัน จะเกิดความบางครั้งเกิดความน้อยใจ นะอย่างมองเห็นชัด ถ้าหากว่าการบริหารร่างกาย ยังไม่ถูกต้องก็คือ การพักผ่อน การทำกิจกรรม ต่างๆการบริหารร่างกาย เพื่อให้ร่างกาย ได้ใช้ พลังงานที่อยู่ในร่างกายนี้ ให้ เกิดการ สมดุลหมายความว่า ร่างกาย